สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> มาแล้ว <laughs> ย่าจ๋าคนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้อง เพิ่มเติมบรรยากาศ มีสีสันแหน่จักหน่อย มื้อนี้มาเดินสายพี่น้อง มื้อนี้มาเดินสาย เดินสายไสวะติ ตอนนี้กำลังนั่งรถเข้าประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ มางานขาวดำของเพื่อนคุณลุงจ้า สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเป็นจั่งใดว่าบ้านเมืองเพิ่น แต่ว่าเข้ามาแล้วก็บรรยากาศก็บ่ค่อยดีพี่น้อง อากาศครึ้ม ฟ้ามืดฟ้ามัว บางหม่องก็มีฝนตก บางหม่องก็มืดครึ้ม บางครั้งก็แดดออกแหมพี่น้องจ๋า มื้อหนึ่งมีสามฤดูเด้อจ้าอยู่นี่พี่น้อง เอาสิให้ชมบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่น ป่าไปนำริมทางไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ว่าหั่นเข้าในเมืองรถมันหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิวมาให้พี่น้องเบิ่ง ไลฟ์สดอยู่พักหนึ่งก็เลยลง บัดนี้สิพาพี่พาน้องมาชมวิวบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้อยู่ยอดเขาจ้า ให้พี่ให้น้องชมวิวนำทางนำกันจ้าพี่น้องว่า อยู่ระหว่างการเดินทางมันมีหยังแน่ พ้อหยังแน่ วิวบ้านวิวเมืองของเพิ่น ประเทศของเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นคือประเทศบ้านเฮาบ่ แม่นบ่ จ้าพี่น้องค่ะ สิคือกันก็บ่คือกันดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือกันไปบ่ได้แล้ว แต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันล่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะพาพี่พาน้องมาเดินทางนำกัน ชมวิวว่าเป็นจั่งใด ตอนนี้สิไปประเทศนอร์เวย์เด้อจ้า ยังบ่ได้ถึงครึ่งทางอยู่ เทื่อสิฮอดจุดเป้าหมายก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ 5 ชั่วโมงจ้าพี่น้องจ๋า ใช้เวลาเดินทางอยู่ 5 ชั่วโมง มาชมวิวทิวทัศน์ถนนหนทางเพิ่นไปนำกันจ้า นี่ล่ะเส้นทางการเดินทางพี่น้อง <laughs> ชีพจรรองเท้า จะพากันไปงานขาวดำของเพื่อนคุณลุงจ้า ไปพี่น้อง กังหันลมเพิ่นสิมีอยู่จุดระหว่างนี่หลายจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเครื่องปั่นไฟเนาะจ้าเนาะ นี่สิย่างก้าวเข้าถึง สิย่างก้าวเข้าหาไอ้ ก็ยังบ่ได้ครึ่งทางดอกจ้าพี่น้อง